สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะคะ เจอกันนะในคลิปแบบ Random กันอีกเช่นเดิมนะจ๊ะหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือ จะทำยังไงให้เขาเสียดายเรานะคะ และกลับมา มาก่อนเข้าเรื่องก่อนเปิดไพ่แม่หมอขอแบบพูดอะไรนิดนึงเนาะเพราะช่วงนี้มีกระแสแรงแรงมากๆเลยนะคะ ด่าหมอดูกันฉ่ำเลยนะคะ เกี่ยวกับหมอดูเนาะ ก็ คือหมอดูท่านอื่นๆเนาะหรือว่าใครเคยไปดูหมอที่ไหนมาอะไรยังไงนะคะ ก็แม่หมอไม่รู้นะว่าหมอดูท่านอื่นเขาแบบว่า เป็นยังไงดูแล้วให้เสริมหรือให้ทำอะไรหรือเป็นยังไง อันนี้แม่หมอไม่รู้แต่แม่หมอจะขอพูดในมุมของตัวเองนะกันเนาะพูดในฐานะที่ตัวเองก็เป็นหมอดูเหมือนกันอะไรอย่างนี้เนาะคะ คือแม่หมอจะเป็นคนที่ดูดวง clean clean มากๆ ต้องเรียกได้ว่า clean clean แบบขาวจริงๆ ไม่มีอะไรเลยจะไม่มีในการให้ไปทำพิธีให้สะเดาะเคราะห์หรือแบบว่า คือสื่อบอกลูกดวงไปในทางที่แบบงมงายอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีใครที่ดูดวงกับแม่หมอจะรู้ แม่หมอจะดูโดยยึดหลักแห่งความจริงเนาะยึดหลักเหตุและผลอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักเป็นสำคัญ และแม่หมอก็จะเปิดไพ่ประกอบนะคะ เพื่อดูพื้นดวงเนาะดูอุปนิสัยของคนคนนั้น แล้วแม่หมอก็แนะนำตามนิสัยเขาอะไรแบบนี้เนาะจะไม่มีในเรื่องของการแบบเนี่ยต้องไปสะเดาะเคราะห์ต้องทำอย่างนี้ต้องไปเสริมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีแม่หมอจะไม่ค่อยแนะนำอะไรตรงนี้ แม่หมอจะให้ยึดหลักในความเป็นจริง ซะมากกว่าซะส่วนใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ ใครที่ดูกับแม่หมอจะรู้คือบางคนเนี่ยสามารถเปลี่ยนนิสัยนะสามารถเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนตัวเองอะไรแบบนี้ได้เลย พอเขาเปลี่ยนตัวเองแล้วชีวิตเขาก็จะดีขึ้นเอง เขาก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาจะสมหวังในความรักในการงานการเงินอะไรของเขาแบบนี้ทุกอย่างจริงๆเนี่ยคือวิธีการดูของแม่หมอนะคะ ซึ่งแบบคนอื่นแบบเป็นยังไงแม่หมอไม่รู้แต่แบบว่าในมุมอะในมุมของเราอะในตัวเราที่แบบดูอะคือจะต้องบอกว่าแบบยึดแบบหลักความเป็นจริงมากๆ clean clean มากๆ clean จริงๆ นั่นแหละค่ะก็ใครที่ดูกับแม่หมอว่าคือจะรู้ว่าเป็นยังไงก็จะดูคือแม่หมอตลอดแม่หมอจะพูดตลอดว่าการดูดวงอ่ะมันคือการดูเพื่อเป็น guideline เนอะเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นอย่าไปแบบซีเรียสหรืออย่าไปแบบว่าต้องจริงจังต้องอะไรกับมันมากก็คือให้ใช้วิจารณญาณในการดูอะไรแบบเนี้ยทุกๆครั้ง นั่นแหละค่ะแม่หมอก็คือจะบอกตลอดเลยจริงๆคือแม่หมอส่วนใหญ่จะใช้หลักในจิตวิทยาอะไรเงี้ยเนอะแล้วก็เปิดไพ่ประกอบอย่างที่บอกเนอะเราเปิดเพื่อดูพื้นดวงเปิดเพื่อดูอุปนิสัยอะไรของเขาแล้วก็ดูคำถามอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะมีการอธิบายอะไรอย่างเงี้ยประกอบในการเปิดไพ่เพราะฉะนั้นดูกับแม่หมอไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ clean clean จริงๆไม่แบบขาวแบบไม่มีอะไรเลยนะคะคือแบบว่าจะเน้นในหลักเหตุและผลและความเป็นจริงแน่นอนจ้า โอเคเข้าเรื่องเลยนะคะมาหัวข้อของเราก็คือจะทำยังไงนะคะให้เขาเสียดายเราและกลับมาพร้อมแล้วไปดูกันเลยอะ แม่หมอขอ5ใบจ้ะ ใครที่มารับชมคลิปนี้นะคะ เรื่องราวอาจเป็นของคุณนะ ถ้าพลังงานออกมาดีนะคะ น้อมรับพลังงานดีๆจากไพ่ไปเลยอ่ะ ใบแรกนะคะ7เหรียญ10เหรียญนะคะ Strength Emperor คุณต้องมีความเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนนะอย่างแรกเลยนะคะ คุณต้องมีความเห็นคุณค่าในตัวเอง คือตอนนี้แม่หมอมีความรู้สึกว่าตัวคุณนะมีสิ่งอะไรดีๆในตัวเยอะแต่คุณมักจะไม่งัดมันออกมา คือคุณมักจะจม คุณมักจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรหมดอะไรแต่อยากอะไรเงี้ยบางคนถึงก็แบบหมดอะไรแต่อยากแบบว่าไม่ทำอะไรเลยไม่ทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นหรืออะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นนะเริ่มแรกคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องดึง เขาเรียกว่าดึงส่วนดีๆของตัวเองเนี่ยงัดสิ่งดีๆของตัวเองเนี่ยออกมานะคะคุณจะต้องทำอย่างเงี้ยคุณจะต้องเชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนที่แบบมีอะไรดีๆแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะมั่นใจต้องเริ่มมั่นใจในตัวเองนะคะเริ่มมีการจริงจังในการทำงานเนาะจริงจังในสิ่งที่แบบเป็นประโยชน์ให้แก่ตัวเองเยอะๆหาเงินหารายได้เข้ามาทำตัวรวยเขาเรียกว่ารวยแล้วก็แบบว่า ดูแบบต้องทำให้ตัวเองเหมือนแบบว่าฉันเชิดฉันเลิศอะไรอย่างเงี้ยฉันแบบว่าฉันมีพร้อมทุกอย่างการงานฉันก็ดีการเงินฉันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะก็คือเหมือนกับว่าต้องเสริมสร้างความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยโน้ให้ตัวเองนะคะแล้วมันจะทำให้เขาเนี่ยเกิดความเสียดายแล้วมากคือจริงๆตอนนี้ปัญหาที่มันแบบติดตรงที่ว่าเขาไม่ได้เห็นคุณค่าเราหรือเขาไม่ได้ยังไม่ได้เสียดายเรามันติดตรงที่ว่าคุณน่ะอาจจะทำตัวหมดอะไรแต่อย่าปัญหามันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นต้องแก้ที่ตรงนี้คือคุณทำตัวหมดอะไรแต่อย่าทั้งที่คุณมีอะไรดีๆในตัวบางคนถึงก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวอะไรแบบนี้เลยนะปล่อยเนื้อปล่อยตัว ทำงานเก่งก็จริงแต่กลับละเลยแต่กลับไม่ตั้งใจในการทำงานอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบ พอตัวเองพอเหมือนกับว่าทำให้ชีวิตตัวเองเรื่อยเปื่อยไม่ดีอะไรเงี้ยทุกๆอย่างรอบข้างมันก็ไม่ดีมันก็พลอยทำให้แบบไม่ดีแล้วใครใครที่ไหนจะแบบอยากกลับมาหาเราอ่ะอันนี้ต้องบอกก่อนใครที่ไหนจะแบบเริ่มเสียดายเริ่มเห็นคุณค่าแล้วเพราะฉะนั้นปัญหาของชาว Random เนี่ยก็คืออยู่ที่ตรงนี้เลยจริงๆนะคะต้องงัดสิ่งดีๆเข้ามาทำตัวสวยตัวหล่อนะคะรวยแต่งตัวดีอะไรแบบนี้เข้าไว้โพสต์ในเรื่องที่เป็นประโยชน์ถ้าใครชอบโพสต์อะไรลงโซเชียลนะโพสต์อะไรเศร้าๆหรือโพสต์ตัดพ้ออะไรให้หยุดทันทีเลยเพราะมันจะยิ่งทำให้เขาคนนั้นนะถ้าคุณกับเขายังไม่บล็อกกันนะมันจะทำให้เขาคนนั้นนะคะเหมือนแบบว่า อะไรเธอเป็นอะไรก็เพราะเธอเป็นแบบนี้ไงฉันถึงไม่กลับมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบคือมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยกับการที่เราโพสต์เศร้าหรือโพสต์ตัดพ้ออะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นนะคะนับตั้งแต่วันนี้ไปคือหยุดเลยให้โพสต์แต่สิ่งดีๆโพสต์แต่เรื่องดีๆโพสต์แต่ความสำเร็จของตัวเองแต่งตัวให้สวยแต่งตัวให้หล่อนะคะโพสต์แบบว่าเฮ้ยฉันดูมั่นฉันอะไรอย่างเงี้ยเข้าไว้นั่นแหละค่ะแล้วเขานะคะจะเริ่มมีความเสียดายเกิดความเสียดายคุณมากขึ้นแล้วก็จะกลับมาหาคุณนั่นเองจ้า อะไรนี่นะคะก็คือคำตอบของพวกคุณนั่นเองจ้ะนะก็ขอให้ทุกๆคนพยายามทำให้ได้นะจะสลัดความหมดอะไรตายอยากทิ้งไปโนสลัดความอ่อนไหวความแบบอ่อนแอในจิตใจทิ้งไปให้ได้เร็วที่สุดเท่าไหร่ยิ่งดีจ้านะแล้วเขาก็จะกลับมาเองนะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะใคร อยากดูดวงส่วนตัวอยากถามอะไรเพิ่มเติมก็ทักมาได้นะตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นี้นะคะหรือใครไม่ได้อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ อยากจะใช้บริการเพื่อนคุยแก้เหงาก็มีนะคะแบบว่าบางคนแบบว่าไม่ได้อยากดูดวงไงแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเบื่อโลกเหลือเกินเศร้าเสียใจ มีเรื่องอะไรอยากระบายแต่ไม่สามารถพูดกับใครได้อะไรเงี้ยโน่ก็มาพูดกับแม่หมอได้นะจ๊ะเดี๋ยวแม่หมอก็จะรับฟังนะคะแล้วก็ให้คำปรึกษาเองจ้ะถ้าใครในกรณีที่แบบใครไม่ได้อยากดูไพ่ไม่ได้อยากแบบดูดวงอะไรเงี้ยแต่อยากแค่ขอคำปรึกษาอยากระบายอะไรเงี้ยก็ได้จ้ามาได้ก็เช่นเดียวกันนะคะทางช่องทางเดียวกันก็ทักมาได้เลยนะโอเควันนี้ก็เท่านี้นะคะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย